เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางร่างกายที่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณศีรษะ กะโหลกศีรษะอาจแตก หรือเสียหายจนไม่สามารถรักษาด้วยวิธีอื่นได้ ในบางกรณี ผู้ป่วยที่มีภาวะเส้นเลือดในสมองแตก เนื้องอก หรือมะเร็งกระดูก ผู้ป่วยอาจจะต้องเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดใส่กะโหลกเทียม เพื่อรักษาสภาพสมอง และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แพทย์อาจจะต้องทำการใส่กะโหลกเทียม หรือที่เรียกว่า cranioplasty สมัยก่อนนะครับ เวลาคุณหมอต้องรักษาโรคบางโรคนะฮะ เช่นการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง หรือว่าการไปผ่าตัดเพื่อจะห้ามเลือดในเนื้อสมองเนี่ยนะครับ สมองเข้าไม่ได้ ดังนั้นคุณหมอต้องเปิดนะฮะกะโหลกศีรษะ ซึ่งเป็นประการด่านแรกเนี่ยออกซะก่อน แล้วถึงจะเข้าไปทำหัตถการภายในเนื้อสมองได้ ถ้าเกิดใช้เวลานานนะครับ หรือว่ามันใหญ่เกินเนี่ยกะโหลกศีรษะส่วนที่เอาออกมาเนี่ยมันเอากลับคืนไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อหายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อสมองก็จะเปิดแล้วก็ปิดด้วยหนังศีรษะนะครับเวลาเราจับศีรษะนี่จะแข็งแข็งแข็งใช่ไหมครับ แต่ส่วนที่ไม่มีกะโหลกเนี่ยมันจะนิ่มและกระทบกับเนื้อสมอง ดังนั้นก็จะมีวิธีการป้องกันเนื้อสมองได้ โดยการใช้วิธีการเอาอะคริลิกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะต้องหาแผ่นเนี่ยที่เป็นอะคริลิกเนี่ยปั้นด้วยมือนะครับ ตามกรรมวิธีที่สะอาดนะครับ แล้วก็ไปปิดแทนกะโหลกศีรษะ เป็นวิธีการทำด้วยมือ การทำด้วยมือเนี่ยก็มีข้อดีก็คือว่ามันทำตรงนั้นได้นะครับ เพียงแต่ว่าการทำด้วยมือเนี่ยมันอาจจะทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้เรียบเนียน หรือว่าไม่ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนกับกะโหลกศีรษะตามธรรมชาติปกติ จึงเป็นที่มาของนวัตกรรมแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมนะครับ ซึ่งทำโดยใช้วิธีการสแกน ใช้ CT สแกนนี่แหละครับ พอสแกนเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ข้อมูลออกมา เขาจะไปขึ้นรูปนะฮะ โดยใช้วิธี 3D Printing โดยใช้วัสดุ 2 ประเภท ประเภทแรกคือใช้โลหะไทเทเนียม อีกแบบหนึ่งก็จะใช้โลหะที่เป็น PMMA หรือแผ่นอะคริลิกแบบเดิมนี่แหละครับนะแต่ขึ้นรูปโดยอาจจะใช้ถ้าเป็นไทเทเนียมจะใช้เลเซอร์ยิงขึ้นรูปขึ้นมา ถ้าเป็นแผ่นอะคริลิกก็จะใช้เครื่องกลึงขึ้นมาให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนกับกะโหลกศีรษะเดิมของผู้ป่วย นี่คือแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูการผ่าตัดใส่กะโหลกศีรษะเทียมที่ทำจากโลหะไทเทเนียม เป็นรายแรกของศูนย์การแพทย์ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้ววันนี้จะเป็นวันที่คุณหมอนัดมาผ่าตัดเพื่อจะใส่กะโหลกศีรษะเทียมครับ แผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมจะถูกออกแบบโดยทีมวิศวกร ร่วมกับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยนำผลจาก CT สแกนของผู้ป่วย มาออกแบบให้ตรงตามลักษณะของกระโหลกศีรษะเดิม เป็นการออกแบบเฉพาะบุคคล โดยใช้ AI มาช่วยออกแบบ และผลิตโดยการทำ 3D Printing วัสดุที่ใช้อาจจะเป็นไทเทเนียม หรือ PMMA ซึ่งได้มาตรฐานอย.ไทย และ FDA ของอเมริกา เป็นวัสดุที่แข็งแรง ยืดหยุ่นได้ ไม่เกิดสนิม และสามารถอยู่ในร่างกายได้ตลอดชีวิต มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามในใจใช่ไหมครับว่าโอ้เป็นแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมนะครับแบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนต้องเรียนนะครับว่าแผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีอยู่ 2 ชนิด ผมหมายถึงวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับชนิดแรกทำจากวัสดุไทเทเนียม อีกแบบหนึ่งใช้โดยวัสดุที่เรียกว่า PMMA นะครับจะใช้แบบไหนคุณหมอจะให้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ ทั้ง2แบบนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับผู้ป่วยไม่ต้องเสียสตังค์แต่การจะใช้นะจะใช้แบบไหนสมควรจะใช้หรือไม่คุณหมอจะเป็นคนให้ข้อมูลครับแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่า แผ่นปิดกะโหลกศีรษะเทียมเป็นอย่างไรสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ